3. พรหมสูตรว่าด้วยสกุลที่มีพรหม 63 ภิกษุทั้งหลาย บุตรของสกุลใด บูชามารดาบิดาในเรือนตน สกุลนั้นชื่อว่ามีพรหม บุตรของสกุลใดบูชาบิดามารดาภายในเรือนตน สกุลนั้นชื่อว่ามีบุรพาจารย์ บุตรของสกุลใดบูชามารดาบิดาในเรือนตน สกุลนั้นชื่อว่ามี บุรพเทพ บุตรของสกุลใดบูชามารดาบิดาภายในเรือนตน สกุลนั้นชื่อว่ามีอาหุนยะบุคคล คำว่าพรหมนี้เป็นชื่อของมารดาบิดา คำว่าบุรพาจารย์นี้เป็นชื่อของมารดาบิดา คำว่าบุรพเทพนี้เป็นชื่อของมารดาบิดา คำว่าอาหุนยบุคคล นี้เป็นชื่อของมารดาบิดา ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะมารดาบิดามีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยง แสดงโลกนี้แก่บุตร มารดาบิดาผู้อนุเคราะห์ประชา ท่านเรียกว่าพรหม บุรพาจารย์ และอาหุนยบุคคลของบุตรทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นบัณฑิตพึงมนสการ และสักการะมารดาบิดานั้นด้วยข้าว น้ำ ผ้า ที่นอน การอบกลิ่น การให้อาบน้ำ และการชำระเท้า เพราะการปรนนิบัติมารดาบิดานั้นแล บัณฑิตทั้งหลายจึงสรรเสริญเขาในโลกนี้เอง เขาตายไปแล้วย่อมบันเทิงในสวรรค์ พรหมสูตรที่3จบ